วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพร เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่จัดการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีการเรียนการสอนในหลักสูตรที่หลากหลายและครบวงจร โดยพื้นที่กว่า 3,000 ไร่ ปัจจุบัน วิทยาเขตชุมพรของเราเปิดการเรียนการสอนทั้งหมด 12 หลักสูตรด้วยกัน 1. วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 2. วิศวกรรมเครื่องกล 3. วิศวกรรมพลังงาน 4. เกษตรอัจฉริยะ 5. วิศวกรรมไฟฟ้า 6. วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ 7. วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ 8. เทคโนโลยีการจัดการผลิตพืช 9. ธุรกิจสัตว์เลี้ยงและธุรกิจปศุสัตว์ 10. บริหารธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ 11. นวัตกรรมอาหารและการจัดการ และ 12. วิทยาศาสตร์การประมงและทรัพยากรทางน้ำ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในวิทยาเขต มีหอพักหลากหลายรูปแบบทั้งห้องพัดลมและห้องปรับอากาศ อาคารพักรับรองสำหรับกิจกรรมและการอบรมต่างๆ มีห้องฟิตเนสระดับมาตรฐาน และความพิเศษของเราคือร้านอาหารที่มีอาหารให้เลือกมากมาย และมีบรรยากาศของชายทะเล นักศึกษาสามารถลงไปดำน้ำดูปะการังได้อย่างเพลิดเพลิน มีกิจกรรมในช่วงวันหยุดทั้งจิตอาสา กิจกรรมกับชุมชน หรือสถานที่พักผ่อนมากมาย